สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่สนใจอยากจะปลูกพันธุ์ทุเรียนโอฉี หรือที่เราเรียกกันว่าหนามดำนะครับ เราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ มีโอฉีหรือหนามดำนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกได้เลือกซื้อกันครับ ตั้งแต่แถวตรงนู้นนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ มันยังมีอีกโซนนึงครับ ใครสนใจพันธุ์ทุเรียนหนามดำนะครับ ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ ราคาหน้าสวนก็เริ่มตั้งแต่มีสองร้อยครับสองห้า สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีแบบเข่งครับก็จะมีเข่งละพันนะครับ แล้วก็เข่งละสองพันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คุณภาพนะครับ คุณภาพ ใบสวยสะอาดตอนนี้เราก็ทำเรื่องของการเปิดน้ำอยู่นะครับ เปิดน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์หนามดำนะครับ สนใจปลูกสามารถมาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้ทุกวันครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับ จังหวัดจันทบุรี สวนเปิดแปดโมงเช้าครับ ถึงห้าโมงเย็นทุกวันครับ ไม่มีวันไม่มีวันหยุดนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะครับ แบบนี้ แล้วแต่ว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดอยากจะได้ไซส์ไหนนะครับ อยากจะได้ไซส์ไหน สมบูรณ์นะครับ วันนี้เราก็รดน้ำอยู่ พร้อมครับ พร้อมจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจทั่วประเทศนะครับ สนใจก็โทรมาที่ผมได้ครับที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ครับ ส่วนรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ในคอมเมนต์หรือว่าในโพสต์นี้นะครับ แล้วก็มีบริการแบบสั่งซื้อลงกล่องนะครับ ถ้ารุ่นลงกล่องนะครับ เราก็จะมีรุ่น สามร้อย บาทครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อครบสี่ต้นค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ ซื้อครบสี่ต้นค่าส่งหนึ่งร้อยบาท หนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นครับ ใครสนใจอยากจะปลูกพันธุ์ทุเรียนโอฉีหนามดำ สามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ รายละเอียดทั้งหมดทั้งปวง เดี๋ยวผมจะใส่ไปในโพสต์ให้นะครับ ใครสนใจแบบไหนจัดได้เลยนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราชื่อเพจว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน แล้วมีเครื่องหมายสีฟ้าติ๊กถูกด้วยนะครับ การโอนเงินจะโอนเงินมีแค่ไม่กี่ชื่อครับ หนึ่ง วรลักษณ์บรลักษณ์ละออ่อน สอง วินัยละออ่อน สาม ณัฐกรพงษ์พินิจ และสี่ครับ บริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์ มีแค่สี่บัญชีนี้เท่านั้นครับ ที่ทีมงานแอดมินผมจะเลือกให้กับเพื่อนสมาชิกในการโอนชำระนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่มั่นใจโทรที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า โทรหาผมได้เลยครับ ผมชื่อคิมครับ สวัสดีครับ